ครับผมสวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับอันนี้ก็เป็นช่องใหม่นะครับเนาะเพิ่งเฮ็ดครับผมชื่อว่าช่องก้องนอบอครับผมเนาะกามื้อนี้ก็อยู่กับลูกชายนะครับเนาะลูกชายมาอยู่นำครับปิดเทอมรายเดือนแล้วนะครับเนาะ กะว่าจะไปส่งสิ้นเดือนนี้นะครับ ผมก็เลยลองให้ลูกชายสอนสอนเฮ็ดนะครับช่อง YouTube นะครับเนาะบ่คันได้เฮ็ดจักเทื่อนะครับ ผมก็ฝาก อ่าทุกท่านนะครับเนาะติดตามนะครับเนาะช่องน้อยๆช่องนี้นะครับกับว่าจะเฮ็ดเกี่ยวกับอ่าเรื่องอาหารแน่นะครับ การหาอยู่หากินนะครับแล้วก็เรื่องผู้สูงอายุนะครับเนาะเรื่องบุญประเพณีต่างๆก็สิได้ถ่ายทอดนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับเนาะนะครับ ในแต่ละช่วงแต่ละเวลานะครับที่เหมาะสมนะครับเนาะครับผมก็ฝากนะครับ ช่องก้องนอบอนะครับ ผมไปในใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับเนาะวันนี้ก็ฝากแค่นี้ก่อนนะครับ เป็นคลิปแรกนะครับที่อ่าผมได้เฮ็ดขึ้นนะครับเนาะลองให้เบิ่งนะครับกับลูกชายนะครับเนาะนะครับลูกชายนั่งอยู่นี่นะครับนะครับ ผมนะครับอ่านี่ก็ฝากพี่น้องนะครับ ติดตามนะครับเนาะช่อง channel ก้องนอบอนะครับ ผมนะครับยังไงก็ฝากไว้นะครับเนาะขอบคุณครับ